วิโรจน์ครับ การเลือกนายกจังหวัดของก้าวไกล จะนำไปสู่การแบ่งแยกดินแดนหรือเปล่าครับ
ก็มีการใส่ร้ายเรื่องนี้เต็มไปหมดนะครับ แต่ผมตั้งคำถามนี้แล้วกันครับเนี่ยผมนั่งอยู่ในกรุงเทพมหานครหรือว่าประเทศกรุงเทพมหานครครับเพราะว่ากรุงเทพมหานครก็มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมานานแล้วนะครับ ก็ยังไม่เห็นว่ากรุงเทพมหานครจะเป็นประเทศสักทีเพราะว่าเราเพราะยังไงครับเพราะว่าเงินเราก็ยังใช้เงินบาทเหมือนเดิมกระบวนการยุติธรรมก็ยังใช้ระบบร่วมกันทหารตำรวจความมั่นคงก็ยังเป็นระบบร่วมกัน สนธิสัญญาระหว่างประเทศกรุงเทพมหานครก็ทำไม่ได้ดังนั้นเนี่ย การกระจายอำนาจมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแบ่งแยกดินแดนเลยครับแต่ที่เป็นอยู่ต่างหากกับการรวบอำนาจผมว่าเนี่ยคือการแบ่งแยกดินแดนแต่เป็นการแบ่งแยกบางจังหวัดแล้วทอดทิ้งเขาเพราะงบประมาณมีไม่เพียงพอคนในจังหวัดคนในอำเภอคนในตำบลถ้าอยากได้งบประมาณที่เพียงพอต้องทำยังไงฮะก็ต้องหวังว่าจะมีครม.สัญจรมาจัดที่ตำบลจัดที่จังหวัดของตัวเองไอ้แบบนี้แหละ มันไม่ใช่แค่การแบ่งแยกพวกเขานะแต่เป็นการแบ่งแยกแล้วทอดทิ้งจังหวัดอื่นๆและกระจุกการพัฒนากระจุกความเจริญกระจุกงบประมาณไว้ที่เมืองใหญ่เท่านั้น ดังนั้น การกระจายอำนาจคือการกระจายความเจริญกระจายการพัฒนาไม่ใช่การแบ่งแยกดินแดนแน่ๆครับ